สวัสดีค่ะ วันนี้ตังก็จะไปหาต้นบุกกับคุณตาแล้วก็คุณพ่อนะคะ
อันนี้คุณตาก็มาถึงดงหน่อไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปหาหน่อไม้กันนะคะ อันนี้คุณตาก็แหวกแหวกดูค่ะว่ามีอยู่หรือเปล่า อันนี้คุณตาก็แหวกแหวกไปเลยนะคะ นี่คุณตาเจอหน่อไม้แล้วค่ะ อันนี้คุณตาก็เตรียมที่จะตัดนะคะ เราไปดูฝั่งคุณพ่อกันค่ะว่าได้หน่อไม้หรือเปล่า
ได้เยอะยัง ได้กี่หนอ สามหนอ ได้สามหน่อแล้ว
อันนี้คุณตาได้หน่อไม้มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณตาก็เตรียมไปหาที่กออื่นค่ะอันนี้คุณพ่อก็ถือหน่อไม้มาเลยนะคะ หูได้เยอะมากๆเลย นี่นี้ก็เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้คุณแม่ถือให้ดูเลยค่ะ บอกเลยว่ายาวมากๆเลย นี่อันนี้น้องสตังก็มาด้วยนะคะ ต้องใส่กางเกงขายาวนะคะ เพราะว่ายุงจะกัดเอาค่ะ เพราะว่าน้องสตังอยู่ในป่านะคะ อันนี้น้องสตังก็เดินตามคุณแม่มาค่ะ โห บอกเลยว่าหน่อไม้เยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะคะ อันนี้คุณพ่อก็หาอย่างขมักเขม้นเลย เลยค่ะ อันนี้คุณพ่อก็มาตัดตัดเลยนะคะ บอกเลยว่าตัดยากมากๆเลยค่ะ คุณพ่อใช้แรงทั้งหมดที่มีนะคะ แล้วก็ดึงออกมาจนสำเร็จค่ะ อันนี้คุณพ่อก็ดึงหน่อที่สองเลยนะคะ คุณพ่อใช้ตะขอนะคะ เกี่ยวเพื่อเอาออกมาค่ะ บอกเลยว่าคุณพ่อใช้แรงสุดกำลังเลยค่ะโอ้อันนี้หน่อใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้คุณพ่อก็ลุงล้วงเอานะคะ เผื่อจะได้ค่ะ นี่หักออกมาแล้ว แล้วคุณพ่อก็ดึงอีกทีค่ะว่าจะได้หรือเปล่าฮึดนี่ได้แล้วค่ะโหได้หลายหน่อเหมือนกันนะเนี่ยไม่กอดเอาไปต้มกินน่าจะอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อก็เดินไปกอใหม่กันเลยค่ะ
พี่น้อง อืม น้อยน้อยก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน อืม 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 พี่น้อง งามเลยพี่น้องเลย อืม กำลังพอดีแกงพี่น้อง กำลังพอดี สองเนาะ โอ้ย อืม ล้างพอดี อ่อนๆนะพี่น้อง โอ้ ต้นหอม
มาดูฝั่งคุณตาบ้างค่ะ ว่าคุณตาจะได้หน่อไม้เยอะหรือเปล่า เห็นกระสอบใหญ่ๆมากๆเลยนะคะ ที่เป้คุณตา อันนี้คุณพ่อก็มาตัดอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าคุณพ่อตัดอย่างขมักเขม้นมากเลยนะคะ อันนี้คุณตาก็มาหาอีกค่ะ ในกอไผ่นะคะว่ามีหน่อไม้อยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันจะแอบๆอยู่นะคะ อันนี้คุณพ่อก็ดึงมาค่ะ หู ได้มาแล้วหนึ่งหน่ออันนี้คุณตาก็ขอดึงบ้างค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อเหมือนกันค่ะ นี้ก็ได้มาสองหน่อแล้วนะคะ ต่อไปคุณพ่อก็ได้มาหน่อใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณพ่อไม่ยอมแพ้นะคะ อันนี้คุณพ่อก็ไปหาที่อื่นค่ะ อันนี้คุณตาก็มาตัดปลายออกนะคะ เพื่อจะได้ไม่หนักค่ะ แล้วคุณตาก็เอาใส่กระสอบไปเลยนะคะ อันนี้คุณพ่อก็หาอย่างขมักเขม้นมากๆเลยค่ะ คุณประโยชน์ของหน่อไม้นะคะ แกงได้ผัดได้แล้วก็ต้มได้นะคะ แล้วก็เอาอัดใส่ขวดได้ค่ะ แล้วก็ดองไว้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันค่ะ
น้องสตางค์ น้องสตางค์น้องสตางค์ อันนี้คนขับรถ นี่เราไปบุกดงหน่อไม้กันมา <laughs> ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลย
อันนี้คุณตาก็จะมาเทให้ดูนะคะว่าได้เยอะหรือเปล่า นี่หูบอกเลยว่าต้องเยอะแน่ๆนอน เพราะว่าเก็บมาเหนื่อยมากๆเลยนะคะ คุณตาเทเลยค่ะ